สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา รีวิวว่าวจุฬาแบบส่ายเร็วครับ ลักษณะการส่ายเร็วส่ายเร็วแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ส่ายเร็วแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นสูตร 50 เซนครับ นี่ครับ ส่วนรายละเอียดจะให้ไว้ในใต้คลิปครับ นี่ก็อธิบายคร่าวๆก่อนครับ ไม้ปีกนี่ก็50 เซนครับ เอานี้ครับ นี่ครับ เราซี่เล็กๆครับ นี่ครับ ส่วนหัวก็จะ ใช้ไม้ไผ่ดัดโค้งมาแบบนี้ครับ แล้วก็ เชือกขึงมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ส่วน ไม้ ซี่หางนี่ก็28 เซนครับ สองซี่ครับ ส่วนอกนี่ก็20 เซนครับส่วนอก จากจุดนี้มา ปีกล่างนี่ก็6 เซนครับ ช่วงนี้9 เซนครับ9 เซนครับ ช่วงนี้ก็21ครับ ส่วนหัว แบบนี้ครับ ส่วนการปลูก ซุงก็ จะปลูก แบบ จุดนี้ครับมาจุดนี้ครับ จากจุดนี้มาจุดนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับ ว่าวจุฬาส่ายเร็วครับ ก็ไปครับช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปครับเพราะว่า มีพายุฝนเข้าทุกวันเลยครับ เพราะว่าไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวคุณแรงก็จะมาปล่อยว่าช่วงนี้ครับ ลมก็พอจะมีให้ ในปล่อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปลงเรื่อยๆครับ เตรียมพร้อมไว้สำหรับปีหน้าอีกครับ ครับเป็นว่าจะส่ายเร็วครับ เดี๋ยวติดตามดูรายละเอียดของรายครับใต้คลิปครับ นี่ครับ สูตรว่าวจุฬาส่ายเร็วครับสูตร50 เซน นี่ครับไม้ปีก50 เซนครับ ส่วนไม้อกก็50 เซนเหมือนกันครับ ช่วงหัวยาว21ครับ แล้วก็อกกว้าง20 เซนแล้วก็ช่วงเซน9 เซนครับ ไม้หางก็28ครับ แล้วก็เอว15 เซนครับ แล้วก็จุดนี้ครับ16 เซนครับผมเชือกช่วงหางนี่ครับ แล้วก็ช่วง มัดไม้หางตรงนี้ก็6 เซนครับจุดนี้ครับ15 เซนครับ ช่วงคอครับ นี่ครับสูตรว่าวจุฬาส่ายเร็วสูตร50 เซนครับ ลองไปทำกันได้นะครับไม่เข้าเชียงไหนก็ ทักมา คอมเมนต์กันได้ครับ นี่ครับ ว่าวครับ ส่วนโค้งหัวตรงนี้ก็กึ่งกลางของ ไม้หัวครับแล้วก็ดัดโค้งขึ้นมาครับ เนี่ยครับ โค้งประมาณยกขึ้นมาสักประมาณ สัก2 นิ้วครับ ประมาณ2 นิ้วนะครับดัดโค้งขึ้นมา เนี่ยครับ เป็นว่าวจุฬาส่ายเร็วครับ เดี๋ยวคนแรงๆก็จะไปทดสอบปล่อยให้ดูครับ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่ติดตามครับ คอมเมนต์กันมาได้ครับไม่เข้าใจจุดไหนครับ โอเคครับ